ก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับการสอบ ไวริสเข้าประเทศ SOMEDAY นะครับ อันนี้ก็ เป็น ครั้งแรกครับที่ผมแบบเข้ามาเล่นในประเทศนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งสอบผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเลยว่า เขาถามอะไรกันบ้าง ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ว่าไงครับ
ว่าจะสอบไวริสครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 22 ครับ
แนะนำ ICOC ตัวเองนะครับ
IC OC นะครับ จะเป็น OC ชื่อ Mansome ครับ อายุ 22 ครับ IC บทบาท character ในเกมจะเป็น ชายหนุ่มอายุ 22 ครับ เข้ามาประเทศ ต้องการความสนุกครับ อยากเจออะไรใหม่ๆ อยากพัฒนาฝีมือ อยากสร้างครอบครัวฐานะให้มั่นคงทุ่มเทกับการทำงาน แล้วก็ ซื่อสัตย์ต่อความคิดตัวเองต่อครอบครัวหรือแก๊งที่อยู่ครับ ก็เป็นมิตรกับทุกคนที่ดีกับเราครับ
อ่า กด กดเลยครับเรื่องกดเลย ที่คุณรู้พูดมาเลย
อ๋อกดใช่ไหมครับ
GMG DM Toxic อะไรประมาณนี้
ก็ toxic ก็จะเป็นการไม่พูดเป็นการด่าคำด้วยคำหยาบคายครับแบบหรือแบบกวนประสาทผู้เล่นอื่นครับ เช่น มึงทำไมอ่ะแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยไอสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคำพวกคำหยาบครับ Power Gaming ก็จะเป็นพวก การกระทำโอเวอร์เกินคนปกติในชีวิตที่จะทำครับ เช่นพวก การที่เรา จะตายเล่นๆในเกมเช่นกระโดดตึกอะไรพวกนี้ครับ การใช้โปรใช้แฮกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ อะไรนะ MG เป็นการนำ ชีวิตจริงมาปนกับในเกมครับ ในตัวละครเกมเราที่เราเล่นนะครับ เช่นแบบ เจอเรื่องราวในชีวิตแล้วก็ไม่พูดในเกมครับ Deathmatch ก็เป็นแบบการฆ่าบุคคลที่เราไม่รู้จักที่ไม่มี story ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ DM ก็จะเป็นการขับรถชนคนอื่นอะไรเงี้ย ครับ เหลืออะไรนะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
น่าจะได้แล้วแหละคุณพอรู้กฎอยู่
ครับ
ก็การเล่นในประเทศนี้ เป็นการเล่นหมู่บ้านนะณ ตอนแพทนี้คือการเล่นหมู่บ้าน
อืมครับ
ก็คือเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณไปจับหมู่บ้านได้ที่ Job Center Job Center รู้จักไหม
อ๋อ
Job Center
ไม่รู้ครับอันนี้ต้องสุ่มใช่ไหมหรือยังไงครับ
โอเค ใช่ครับต้องสุ่มต้องสุ่มต้องสุ่มครับ
อ๋อโอเคครับ อันนี้ให้ผมเข้าเกมเลยใช่ไหมหรือยังไงครับ
เดี๋ยวเสียค่า whitelist 100 บาทนะ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ครับ
ถาวร เห็นห้องเลขโอนเงิน whitelist ไหม
อ๋อโอเคครับ
ครับโอน wallet แล้วก็ส่งสลิปมานะครับ wallet มี wallet ใช่ไหมครับ
โอนเป็นพร้อมเพย์ได้ไหมครับ
พร้อมเพย์เข้าเบอร์นั้นก็ลองดูว่าได้ไหมลองดูให้ผมหน่อย
โอเค ทุกคนอันนี้เราก็สอบผ่านกันแล้วนะ เขาก็บอกว่าให้เลข เขาจะมีการให้เลขอะไรนะเลข IP server ตรงนี้ แต่ตอนขั้นตอนการเข้าประเทศเราก็จะมีการ ชำระเงินนะครับ100บาท ตอนนี้ก็เหลือแต่เข้าประเทศครับเขาก็จะสุ่ม ว่าให้ผมอยู่สุ่มอยู่แก๊งไหนนะ อ๋ออันนี้น่าจะได้แล้วครับ
ครับผม สร้างตัวเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวผมพาไปจับหมู่บ้าน
โอเคครับ สวัสดีคนผู้ชมด้วยครับวันนี้เราอยู่กับ เซิร์ฟ SOMEDAY นะครับ SOMEDAY Roleplay EP แรกนะครับ ชื่อเล่นชื่อซีดแล้วกัน ซีด ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ชื่อจริงเราชื่ออะไรดีวะครับทุกคน
Onkacha.
<laughs>
Onkacha. Onkacha.
แบบนี้ไหม ชื่อจริงเราชื่อองคชาตไปทุกคน เขียนถูกปะวะ เฮ้ยสิริ
Onkacha.
โอเค ไม่อย่างเกรียนเลย เดี๋ยว วันเดือนปี170
ตรงตู้นู่นน่ะดีปะ
<laughs> เราต้องกดสร้างตัวละครก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกใบหน้าโอ้ยไม่ใช่เลือกเพศ ต่อไปใบหน้า ฟืบฟ้าบฟืบ ทำไมมันมีแต่หน้าเหมือนกอริลลาเลยวะทุกคน โอ้โห แต่ละหน้า อันนี้ก็เหมือนแบบติดยาเลยอะ แต่ก็ เหมือนจะหล่อนะ แต่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูดิ โอ้ จะหันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ จมูกโตมากอันนี้ กินหมูเยอะหรือเปล่าในแก้มบวมไหมคนเนี่ย โอ้ หน้าอย่างกับอิฐบล็อก โทษด้วยนะครับ บูลลี่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ เลือกจน 45 ยังไม่มีอันถูกใจเลยครับ แอดมินมาตามเลยครับ ผมสร้างตัวละครนานเกินไปอะ <laughs> ไปครับ โอ้โห แทบอ้วก
ไปสุ่มตรงนั้น
เลือกได้เลยใช่ไหมครับ ได้อยู่หมู่บ้านอัพทาวครับ
โพสต์เดี๋ยวพาไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็โพสต์หาคนในหมู่บ้าน
ซื้อได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวพาไปซื้อ กาลาดจะมีจุดเดียวนะกับในหมู่บ้าน
กลาดจะมีจุดเดียว อ๋อ โอเคครับ
ขอให้เล่นให้สนุกครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ คุณชื่ออะไรครับ
บางกูครับ
บังกูโอเคแล้วเราโทร
เดี๋ยวผมให้เงินไปซื้อรถ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ให้ไปตั้งตัวก่อน3,000ซื้อรถไม่ได้หรอก
อ๋อ <laughs> อันนี้ เราจะติดต่อกับ
ต้องมีใบขับขี่ก่อนนะต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนซื้อรถด้วยนะ
คน อ๋อ ฮัลโหลครับ
นะครับ
ไอเราจะติดต่อกับคนในหมู่บ้านยังไงนะครับ
โพสต์ทวิตเตอร์ครับสมัครทวิตแล้วก็โพสต์
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ เอาละครับถ้า ถูกใจใครก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อ ผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะ สามารถรับชมผมไลฟ์สดได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ แอป NimoTV นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผมจุกรู โอ้โห ตี 5